รุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็บอกเลยนะครับคืนนี้นะครับหน้ากากไฟมาแล้วนะครับซึ่งหน้ากากไฟเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามาแล้วจริงๆนะครับในราคาการันตีด้วยนะครับแล้วก็มีแบบว่าโอกาสได้สิบห้าเพชรด้วยนะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกถามว่าเฮ้ยพี่ถ้าผมมีเพชรเท่านี้ผมจะพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าพอแน่นอนนะครับหลายๆคนน่าจะบอกว่าน่าจะโดนใจนะครับว่าเอ้ยโอ้โหพี่พูดอย่างนี้นี่ผมกล้าสุ่มเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะก็มาแน่นอนนะครับสำหรับหน้ากากไฟนะครับในค่ำคืนนี้นะครับที่แบบว่าทุกคนรอคอยนะครับอ่ามาแน่นอนนะครับยี่สิบสี่ถึงวันที่สิบสองมีนาเลยนะครับที่เข้ามานะก็จะเป็นในรูปแบบนะครับตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับแบบนี้นะครับอ่าให้เราเข้ามานะครับก็จะเป็นตู้คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับก็จะมีอ่าชุดนะครับสี่ชุดเลยนะครับอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีโทเค็นแบบนี้แหละให้เราแลกนะครับเอาไปแลกแบบนี้เลยอ่าจะมีแบบการันตีเลยนะครับซึ่งจะเข้ามาประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนเนี่ยพี่บอมว่าพี่บอมน่าจะไม่ได้ลงคลิปก็เลยเอาลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าสุ่มให้ดูเดี๋ยวจะอ่ามาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ฝากมาดูด้วยละกันสำหรับหน้ากากไฟเนาะนะครับหลายๆคนน่าจะได้สิบห้าเพชรอ่ะน่าจะออกเลยนะครับทุกคนนะอย่าลืมมาขิงกันนะนะครับเที่ยงคืนนี้ก็อย่าลืมมาขิงกันด้วยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยผมสิบห้าเพชรออกเลยพี่ชายอะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าผมสิบครั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรออกเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมาขิงกันด้วยนะครับมีทั้งการันตีแล้วก็มีทั้งแบบว่าอ่ายังไงอะแลกเปลี่ยนนะครับหรือคือแบบว่าสิบห้าเพชรได้เลยหรือว่าแลกเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันนะครับมีสี่ชุดเลยในตู้เดียวนะครับซึ่งถามว่าง่ายไหมรอบนี้พี่บอมว่าง่ายนะง่ายจริงๆนะครับรอบนี้คือแบบง่ายจริงๆนะครับใครจะเหมาหมดเนี่ยพี่บอมว่าไม่เกินหมื่นเพชรนะครับน่าจะได้หมดละสี่ชุดเนี่ยนะครับหรือว่าใครต้องการแค่สีแดงนะครับก็สะสมโทเค็นแรกนะโทเค็นเนี่ยพี่บอมยังไม่ไม่มั่นใจนะครับว่ามาเท่าไหร่บ้างนะครับแต่ถ้าจะให้เดาเนี่ยนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นนะสำหรับอ่าสีแดงนะครับแล้วก็สีพวกอื่นๆเนี่ยสีม่วงสีฟ้าสีเขียวเนี่ยน่าจะประมาณร้อยไม่ร้อยก็แปดสิบนะครับประมาณนั้นนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็มาทั้งหมดนะครับโหยี่สิบสี่ถึงสิบสองนี่ก็เกือบเกือบ สามสี่ อาทิตย์เลยนะคนดูนะครับก็คือมาแน่นอนนะครับบอกเลยว่าสุ่มให้จุใจกันไปเลยนะครับบอกเลยว่ารอบนี้คือแบบมาแล้วนะครับแล้วก็หลายคนถามว่าหัวขาวมาจริงไหมนะครับมาจริงนะ ไม่ได้โกหกนะทุกคนหัวขาวเนี่ยนะครับมาจริงนะครับนะครับแต่เร็วๆนี้ยังไม่บอกแผนที่ยังยังไม่บอกวันที่นะครับไม่ใช่แผนที่นะครับก็มาแน่นอนนะครับแต่คืนนี้นะครับหน้ากากไฟมาแน่นอนครับ หน้ากากกางเกงเสื้อนะครับผ้าคลุมมาแน่นอนรอบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นชุดเซ็ตหน้ากากไฟเนาะกำลังร้อนแรงนะครับช่วงนี้เนาะแบบว่าใครๆก็อยากได้เนาะใครๆก็อยากโดนนะครับเออนะครับก็รอสุ่มกันได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเนาะบอกเลยว่าสุดจริงนะครับแล้วก็นี่เลยครับใครที่แบบว่าลงเล่นไปแล้วนะครับ รับ skin นะครับผมนะฮะอ่านะครับแล้วก็รับของต่างๆนะครับกดรับได้แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามก็คือวันนี้นะครับเนาะพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาเล่นนะครับภารกิจเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมเนาะของฟรีนะครับประมาณนี้จริงๆเลยนะครับก็อันนี้ก็กระทะนะครับวันนี้คืนสุดท้ายปะโอ้ยผมก็ต้องเติมแล้วใช่ปะทุกคนนะครับโอ้โหสองเก้าเก้านะครับว่าจะเติมอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับกระทะตัวนี้นะครับอืมก็สองเก้าเก้านะครับสวยๆกันไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม โอเคนะครับนี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับเข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ บี ดอท คอม นะครับให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับง่ายๆนะครับนี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับหลายๆโปรก็เติมผ่านอ่า ShopeePay นะครับนี่ก็คลิกเข้ามานะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี นะครับสมมติแบบนี้นะครับปึ้งแบบนี้เลยนะครับให้เราใส่ ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่าเซเว่นหรือว่าธนาคารใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านอ่าไทยพาณิชย์เอ้ยไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับเป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับอ่ามีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เออเติมผ่านธนาคารนะครับดูดีครับทุกคนสามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับนี่ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับหกสิบแปดเพชรเท่ากันเลยนะครับทุกคนนะครับก็เป็นรูปโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับอ่านะครับเติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม